ดีครับ มาพบกับเต็งหนึ่งนะครับ ก็มีเหรียญมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกสิบบาทนะครับผม นี่ครับ ก็หารับชมยากแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ใครมีก็ควรเก็บไว้นะครับผม นี่ครับ ก็อันนี้ด้านหน้านะครับ ผมก็จะแพ็คใส่ซีลไว้ทุกเหรียญนะครับ สังเกตดูนะครับ เพื่อป้องกันรอยนิ้วมือนะครับ และความคงสภาพของเหรียญให้อยู่สภาพเดิมแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถหยิบจับได้ง่ายนะครับ นี่ครับ ก็แบบนี้นะครับ อนุรักษ์เหรียญไว้นะครับ ใครมีพี่ๆน้องๆก็ควรเก็บไว้นะครับ ผมก็คนหนึ่งนะครับ ที่ดูแลรักษาความสะอาดอยู่ตลอดนะครับ ก็จะแพ็คใส่ซีลไว้เพื่อป้องกันรอยนิ้วมือนะครับ เหรียญผมนะครับ ไม่เคยซื้อนะครับ ก็รับชมนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับผม พระเจ้าอยู่หัวจะหันไปทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นเหรียญที่ลึกสองสีนะครับ เหรียญสิบบาท นี่ครับ สวยงามนะครับ เหรียญที่สวยงามนะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับ อนาคตอาจมีราคาครับ ก็ควรเก็บไว้นะครับ แพงกว่าดอกเบี้ยธนาคารนะครับ เหรียญนะครับ เก็บไว้กับตัวนะครับ เราก็อย่างน้อยก็ได้ใช้เหรียญของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ควรภูมิใจนะครับ ที่มีท่านอยู่ตลอดนะครับ เราก็ควรเก็บเหรียญไว้นะครับ ไม่มีผลิตออกมาอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่สวยงามนะครับผม ก็เราไปชมด้านหลังเลยนะครับ นี่ครับ เราหยิบจับไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ว่าจะเป็นรอยนิ้วมือเห็นไหมครับ นี่ครับ ก็ตาสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะพาส่องนะครับ นี่ครับ เราก็พาส่องนะครับผม นี่ครับ ปกครองสูงสุดระหว่างประเทศนะครับผม ครั้งที่เก้านะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ พศสองห้าห้าศูนย์นะครับ นี่นะครับ ก็เอามาให้รับชมนะครับ นี่นะครับ ข้อความสุดท้ายนะครับ เขียนว่ากรุงเทพนะครับผม นี่ครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ จะเป็นตาสิบบาทนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ สิบบาทภาษาไทย ภาษาเลขอาราบิกนะครับ จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ข้างล่างจะเขียน สองพันเจ็ด นะครับ แบงคอกไทยแลนด์นะครับ นี่ครับ เป็นหนึ่งเหรียญนะครับ ที่งดงามนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ สองสีครับ ก็พาส่องนะครับ นี่ครับ ใครมีก็ควรเก็บไว้นะครับ รักษาไว้ให้ดีนะครับ ผมคนหนึ่งนะครับ ก็เก็บเหรียญนะครับ ก็เป็นหนึ่งเหรียญนะครับ ที่มาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ สามารถคอมเมนต์และกดแชร์กดไลค์ได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะมีเหรียญมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ งั้นก็ขอบคุณมากครับ แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ